ครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะ ผมคิดว่าให้เป็นคำถามสำหรับคนฟังแล้วกัน แน่นอนครับว่าในชีวิตเราเนี่ยต้องเคยไปเดินพิพิธภัณฑ์อยู่บ้างนะ เวลาที่เราไปเดินพิพิธภัณฑ์เนี่ย โดยเฉพาะเวลาที่เราไปต่างประเทศ ไปยุโรป ไปอเมริกา หรือไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราเคยตั้งคำถามไหมฮะว่าสิ่งของที่เราเห็นเนี่ยวัตถุโบราณที่ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนั้นเนี่ย เคยสงสัยไหมครับว่ามันเป็นสิ่งของที่มาจากชาติอื่น แล้วมันมาอยู่ที่นั่นได้ยังไง เคยสงสัยไหมครับเพราะบางครั้งเนี่ยสมมุตินะครับเราไปถึงอเมริกา แต่เรากลับไปเจอชฎาของไทย เคยสงสัยไหมครับว่าชฎามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง วันนี้เราจะมาเล่าในในเชิงของแนวคิดแล้วกันนะครับ มันมีแนวคิดที่น่าสนใจในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ ถ้าจะมองให้เป็นวิชาการก็มองได้ แนวคิดเกี่ยวกับวัตถุโบราณเนี่ยที่มันไปอยู่ตามที่ต่างๆของโลกเนี่ยมันมีอยู่สองแนวคิดฮะ แนวคิดแรกเนี่ยเขาเรียกว่า cultural property nationalism คือแนวคิดที่ว่าวัตถุโบราณนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่พื้นที่ใด มันแสดงอัตลักษณ์แสดงตัวตนของพื้นที่นั้น มันจะต้องเป็นของพื้นที่นั้นของประเทศนั้น กับอีกแนวคิดหนึ่งครับ เราเรียกว่า cultural property internationalism มันคือตัววัตถุโบราณเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ตามแต่ แต่วัตถุโบราณนั้นมันสะท้อนถึงความพยายาม ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นของมนุษยชาติ ไม่สนใจว่าตั้งอยู่ที่ไหน สองแนวคิดนี้ขัดกันแน่นอนนะ ถ้าลองฟังจากชื่อแล้วเนี่ยมันมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจครับ ผมออกตัวก่อนนะว่าเคสนี้เนี่ยยังไม่ได้ข้อยุติยังทะเลาะกันอยู่ ระหว่างประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่ง ผมใช้เป็นประเทศกอไก่แล้วกัน ประเทศกอไก่เนี่ยนะเขาก็มีอารยธรรมมาโบราณ เขาก็มี สิ่งของที่เป็นวัตถุโบราณที่ล้ำค่าของเขาเนี่ย ในขณะที่ประเทศขอไข่เนี่ยในยุคสมัยก่อนเนี่ยประเทศขอไข่เนี่ยไปล่าอาณานิคม ก็ได้ครอบครองดินแดนของประเทศกอไก่ หลังจากที่ได้ครอบครองดินแดนของประเทศกอไก่แล้วเนี่ยก็ได้นำเอาวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นรูปสลักหินอ่อนเนี่ยกลับไปยังประเทศของตนเอง พอผ่านมาหลายร้อยปีเนี่ยยุคล่าอาณานิคมก็หมดไปแล้ว พอประเทศกอไก่ได้รับเอกราชเนี่ยปรากฏว่าประเทศกอไก่ก็เลยเริ่มเรียกร้องจากประเทศขอไข่ว่าวัตถุโบราณชิ้นนั้นเนี่ยมันของฉันนะ ใครดูก็รู้อะฮะว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นอารยธรรมของประเทศกอไก่ นะเลยเรียกร้องให้ประเทศขอไข่เนี่ยส่งคืน ในขณะที่ประเทศขอไข่คิดแบบนี้ฮะ ประเทศขอไข่เนี่ยเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะทันสมัยมาก วัตถุโบราณชิ้นนั้นถูกตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยของประเทศขอไข่นั่นแหละ ประเทศขอไข่เลยบอกว่างานชิ้นนี้เนี่ยนะศิลปะวัตถุชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นของมนุษยชาติครับ ไม่ใช่ของชาติใดชาติหนึ่งและการที่มาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเขาเนี่ยทำให้มีเทคโนโลยีต่างๆในการบำรุงดูแลรักษาอย่างดี แล้วด้วยความที่ว่าพิพิธภัณฑ์ของเขาเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ระดับโลก คนทั่วโลกเนี่ยแห่แหนกันมาดูนะ ได้มาชื่นชมกับความงาม ได้มาชื่นชมกับผลิตผลของความพยายามของมนุษยชาติเนี่ยนะ ซึ่งอยู่ที่นี่ดีแล้ว แน่นอนฮะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ประเทศกอไก่นี่ไม่ยอมฮะ โกรธอย่างรุนแรงเลยฮะว่าใครดูก็รู้ว่าศิลปะวัตถุชิ้นนั้นเนี่ยมันคือของชาติเขามันมีอัตลักษณ์ มันมีลวดลาย มันมี บางอย่างมันมีสตอรี่บางอย่างที่บ่งบอกว่ามันเป็นของเขาชัดๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นของมนุษยชาติทั้งหมด จะเป็นของที่อยู่ในประเทศขอไข่ได้อย่างไร ซึ่งแน่นอนฮะประเทศนี้ทั้งกอไก่ขอไข่ก็ยังทะเลาะกันอยู่ เพราะเนื่องจากแนวคิดที่บอกเนี่ยนะฮะว่าแนวคิดหนึ่งเชื่อว่าศิลปะวัตถุเนี่ยวัฒนธรรมใดๆก็ตามเกิดขึ้นที่ไหนเป็นของที่นั่น กับอีกแนวคิดหนึ่งคือวัฒนธรรมนั้นเนี่ยเป็นผลผลิตของมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนมันก็เป็นของมนุษยชาติ แล้วทางท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะเห็นด้วยกับแนวคิดแบบไหนนะเห็นด้วยกับทางไหน